สวัสดีรอบสองค่ะพี่ดองเทวดามาแลวสื่อพิซซ่ามานั่งกินพิซซ่ากันนะคะ darling s i ี t YouTube friend ask you want to see you mixie mixie ฟอร์มา e ์ดเลยเี๋สซ่นเอาตาตมดดูเลยฮะมิส่เอาตาตมดเยตัวอนอะ

Nó xem sao mà hàn đầy rồi Ừ rồi mấy? Ờ พอไม่หมากกินดอกเพียงก็เขากินได้จนบางครั้งคัวบอกมันนังกินเป็นมูแน่ค่ะนะชีด อันนี้นะอันเนี้ยพี่น้องอันเนี้ยเหนื่อมเนื้อมากเจอไม่นัวกันเลน่มานนอจากการไปเลยมีกาตมาอเนเนื้อมากตมาปิดซะเยมามาอาก็มาบนี Mm. Aha. Oho. Ei haittaa sinua. Oh. Mm. Lata pikkusen koko pizzaa. Tämä se sinun tässi. Mitä se tekee? <laughs> en tiedä. Se kädet ensin ja syö. Syö? <laughs> Joo. <hums> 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 mm. Oi, että Taimalankin tykkää pizzaa, ei puhu mitään. Normaali vaimo tekee, on hyvä ruoka. Nyt se on tämä pizza, ei puhu mitään. Tämä tarkoittaa samaa asia. Tosi hyvä. Ei voi saa puhua. Ei, ei voi puhua. Anna, okei kysyisää, herra, cô cái tùy thơ kinh nhắn thơ bao vào bao bao ta anh đẹp hạt bạc gọi nào

แซบแซ่บพิษสัไปก่อนสวัสดีครับสัปะฮือือเฮือเฮเอ้ยเฮกวันนึงก็เอ้ยบอสแบนะทาาปักก็ซือกก็เฮิร์มทาบอกบ่สแอบแต่จำเป็นต้องกินเาะ เพราะว่าหิวแห้งไม่ก้าออนคือบะกุ้งพิซซ่าเอไม่อร่อยอืนมจีกุรุกุพับาปยาอ้อร่อยโอ้อร่อยตำแตงอร่อยพนะมิซีเอ็ดปิดกากาเนื้อสินาเอ็ดเสือปับไปยากุรุกุ มาคอนเทนต์ก็เพรตัว่าต้งทำนพ่อไม่ใช่บอกให้ไ่เดี๋ยวกันนะแล้วก็พี่น้องเบิดผมผูชันแล้วเขาไปสั่งกินอีกแล้วต่ำเต็ก